นิวเคลียร์มาแล้วตอบปมเลิกดีเจเพชรจ้ายอมรับว่ามีปัญหากันจริง จากกรณีที่มีข่าวลือออกมาว่านิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าได้เลิกรากันแล้วแต่ยังอยู่ด้วยกันคงเหลือสถานะพ่อและแม่ของลูกเท่านั้นและก็ประจวบเหมาะกับที่นิวเคลียร์ได้เปิดช่อง YouTube ของตัวเองพร้อมกับให้แฟนๆส่งคำถามเข้ามาและเธอก็พร้อมจะตอบทุกเรื่องเลยเจอดราม่าหนักเมื่อหลายคนมองว่านิวเคลียร์สร้างกระแสเพราะโปรโมทช่อง YouTube ของตัวเองล่าสุดได้เลิศลงคลิปดังกล่าวซึ่งคำถามที่หลายคนถามกันมาเยอะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องข่าวลือเลิกสามีโดยนิวเคลียร์เผยว่าเรามีปัญหากันจริงเชื่อว่าทุกบ้านทุกคู่มีปัญหาแต่อยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไงเราก็กำลังแก้ปัญหาในทางของเราอยู่ไม่ได้มีเรื่องของมือที่3เรื่องนี้ไม่มีเลยแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันด้วยส่วนเรื่องที่หลายคนมองว่าสร้างกระแสตรงนี้อยากจะบอกว่านิวเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องความรักความรู้สึกมากเพราะฉะนั้นไม่มีทางเอาเรื่องของความรู้สึกเรื่องของคนรักมาสร้างกระแสเด็ดขาด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ